สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พ้อกัน อีกรอบครับพี่น้องครับในช่วงบ่ายโมงบ่ายสองโมง ตอนนี้เวทีเขากำลังตั้ง กำลังตั้งกำลังตั้งกำลัง ทำการทำงานแล้วคอนวอยเขาก็ได้ตอนนี้เพิ่งจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ อืมอืม ติดปะ
พี่ไอ้โจไหม
เดี๋ยวฟังนั่นไว้พ่อกลางเลยเด้
ฮะฟังบ่ได้เบิด กระบาฟังฟังนี่บ่ได้
ติดกลัวแหละ บ่บ่
ถ้าฟังบ่ได้เบิด
บ่บ่กลางข้าง
คุยกับเจ้าของรถเพิ่น
ข้างข้างข้างละ
ครับผมถ้าฟังพุ่นได้เบิดถ้าฟังนี่บ่ได้แค่นั้นล่ะ
ของไอ้ แล้วพ่อ บ่อยู่ โอ้มันใส่แว่นตาดำแท้
นี่
<laughs>
เอา ไอ้นั่นเรารวดเดียวเลยจบเกมกันไปเลย
เด้ อ่า <laughs> รวดเดียวโจเก่งมาเลยเด้อบ่ต้องบ่ต้องค้างค้างค้าไว้
ไม่ต้องไอ้นั่นเลย
เออ บ่ต้องค้างค่าไว้ดอก
อย่าไปถือไปสาลิงนกขุมเอ้ย เขาก็อืดไปเรื่อยๆ
อ่าศาสตร์เริ่มบรรเลงมาปูแล้วพี่น้องทางด้านหน้าเวที เริ่มจองสารแล้วพี่น้อง มื้อนี้งานฟรีครับพี่น้องครับ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอย่าลืมมาให้กำลังใจได้ที่บ้านกุดดินจี ตำบลกุดดินจีอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพูหนองบัวลำพูครับพี่น้องครับมื้อนี้ มาเลยมาเลย หาแนวปิวไว้เด้อปูไว้เด้อเต็งไว้หน้านี่มันหน้าลมสาดปิวนี่ดิ <laughs> อืม บ้านบ่อยู่ไกลบ่
อันอยู่อัน ในตลาดค่ะ
อ๋อ
อยู่ในกกอกค่ะ
อ๋อใครใครใคร
ในอำเภอ
อืม
เขียวว่าเอาเงินเลยมาเขียว
เงินก็บ่เอาห่วงหมอลำแห้ง เงินนี่บ่เอาหัวกวาดมันเร็วมื้อนี้
อืม
เบิ่งหมอลำมื้อนี้
<laughs>
ให้ก็นอนเบิ่งในโทรทัศน์เนาะนอนโทรทัศน์เบิดมือเบิดเว้น
โอ้ คัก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  <coughs> อืม
โอ้ยคือบอกครับแต่ว่าน้อง
มาเบิ่งสดเลย
อันเบิ่งปลาเต้นแมงงอเต้นดี ดีโดดโดดโดด
ไฮโซ ทิม
เมียน เอาลงอันไวไฟแล้วก็เฮ็ดช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้
พี่กายบอกพี่เขา
โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับบ่มีงานต่อซุมื้อหึ
หืม
มาบ่มีงานไป
เอาลงพัก
ติ
ของเวทอยู่เซเว่นปูข้างหน้า
เสร็จแล้วปูสาไปเสร็จ
ไปนอนครับปูข้างหน้าผม
อ๋อ อยู่ใกล้บ้านบ่นี่
โลเดียว
อ
ไปไว้ไปืนอนที่น้ำ
ม อ่าๆๆ พระเอกเบลพี่น้องครับ พระเอกเบส เบสนะหรือเบส เคยเป็นพระเอกสาวน้อยแต่ สมัยก่อน <laughs> กำลังกำลังอาละวาดศาสตร์กำลังอาละวาดกำลังผูกครับพี่น้อง เทิงยายแหลมเทิงเงาะน้อยเทิง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เทิงเมียน้อยบอสโจ คักตัว <laughs> ผู้ใดเป็นผู้ใด
การมาหอดใส่
หมองนี่ก็พูดได้ครับนี่
ฮะ
พูดได้คือกัน
ที่
เวทีมันถึงตรงไหนมันโดน
นี่หมอง
ทางไหน
เพราะว่าปูสาดไปตรงเซเว่นดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พรพรโอเคครับ
มีแคทวอล์กไหม
มีแต่มีมีพ่อหน้ารถ
นี่คอมเมนต์มันโอเคป่ะ
มีบ่
อืม
แล้วขึ้นอีกนะ โอเคบ่มันสิบ่ฮอดผมสิได้แหงนหน้าไป
คือนี่เหรอ
เออยังมันนี่ นี่จังซี่ล่ะอืมจังซี่ล่ะ นี่จังสิได้
ห้านหัวใจ
สิฮอดหน้ารถคันนี้ครับ เขาจะมีแคทวอล์กคนนี่ แม่น นั่นนั่นจะมาใหม่
เป็น
นี่ปูใต้ท้องรถก็ได้ เพราะฉะนั้นรถก็แคทแน่นอน <coughs> เออ นี่แคทวอล์ก มีอยู่บ่ลูก อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขนาดบางพวกมันยังจองสา
อ่าโอ
เอาพวกไอ้จินไอ้จินนั่งรถยัง
เต็มเลยพี่น้อง
เขาขี่รถส่วนตัวเขามา
เที่ยวกินเข่าวบอก ปูซา ปูซาไว้ตะเกียบมัน
อ่ะโอเคครับคลิปนี้สิริพรไม่ได้คิดนะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อช่องพ่อพญาอาทิตย์ละพล Official ครับ